อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้เจอกัน วันนี้ก็เช่นเดียวกันครูก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยัง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนตามใบงานที่ครูแจกไปให้ เรามาดูในใบงานที่ 2 ใบงานที่ 2 นี้เขาให้เราทำยังไง ให้นักเรียนระบุหน้าที่ของอวัยวะในระบบ ย่อยอาหารให้ถูกต้อง ในใบงานที่ 2 นี้เป็นใบงานเกี่ยวกับอวัยวะภายใน นั่นหมายความว่า นักเรียนเอาคำที่ครูให้ มันอยู่ข้างล่าง มีคำอะไรมั่ง ย่อยสลายอาหาร ดูดน้ำ เคี้ยวอาหาร ย่อยอาหาร ลิ้มรส นำส่งอาหาร เอาคำ ที่ครูให้ ทั้งหมดนี้ไปใส่ ในสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง ตามระบบอวัยวะภายใน อย่างเช่นครูจะยกตัวอย่าง ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ ชี้ ไปที่ฟัน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของฟันมีหน้าที่ทำอะไรเราก็ไปหาคำที่อยู่ข้างล่าง เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าหน้าที่ของฟันนั้นก็คือเคี้ยวอาหาร นักเรียนก็เขียน คำว่าเคี้ยว อาหารลงไป ในสี่เหลี่ยมที่เหลือก็เช่นเดียวกัน นักเรียนก็ไปดูว่าเขาชี้ไปที่ตรงไหนนักเรียนก็ไปหาคำที่อยู่ข้างล่าง คิดว่านักเรียนสามารถที่จะทำได้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์